สวัสดีพี่น้องป้องปาย พี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sawai ฟรีสไตล์ สำหรับมื้อนี้จะมารีวิว อัปเดตเครือไม้ชนิดหนึ่ง อันนี้คือเครือเขาหลงเด้อพี่น้องป้องปาย เถาวัลย์หลง หรือว่าเครือเขาหลง ไม้ป่าอาถรรพ์เพิ่นว่า เมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม เป็นไม้ประดับไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ก็เกิดโดยธรรมชาติในป่าในดงภูเขา ป่าดงดิบ ตามผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกไว้ ห้ามข้าม ห้ามย่างเดินข้าม เวลาเข้าป่าเข้าดง หาเก็บเห็ดเก็บหาวเข้าป่า ระวังข้ามเครือเขาหลง แต่จะหลงทางกลับออกบ่ได้ อันนี้มีในตำนาน มีในตำนานมา จริงบ่จริงไม่แน่มายืนยันเนาะ แต่ว่าผู้เพิ่นประสบการณ์ก็ว่าจริง ผู้ใดข้ามเครือเขาหลง จะทำให้หลงงงงวย บ่จักทางกลับ จะหลงป่า เฉพาะพวกนายพรานหรือว่าพวกออกหาเก็บเห็ด หน้าเห็ดเกิด ตามป่าตามดงจะมีป่าธรรมชาติ ส่วนมากจะเป็นเครือแก่ๆ จะมีเจ้าป่า มีเทวดารักษาเพิ่นว่า มีอิทธิฤทธิ์ มีอาถรรพ์ ผู้ใดเดินข้ามก็ระวัง เดินข้ามที่บ่ได้ตั้ง อันนี้บ่ได้รู้เด้อพี่น้อง บ่อนที่เห็นแล้วก็บ่แม่นเด้อ เห็นแล้วเดินข้ามนี่อาจจะบ่มีอาถรรพ์ ถามโดยบังเอิญที่บ่รู้ จะทำให้หลงงงงวย บ่แต่สัตว์ นก งูต่างๆ งูเลื้อยคลานข้ามเครือเขาหลงยังหลงทางวนไปวนมาอยู่ที่กับที่ ว่าซั่นว่า อันนี้ก็เบิ่งในข้อมูลทางช่องยูทูบหลายๆ ช่องเพิ่นบอกไว้อยู่ มีในตำนาน เครือเขาหลงหรือว่าเถาวัลย์หลง ลักษณะก็เป็นเครือ อันนี้จะเป็นตัวผู้ จะมีสองสายพันธุ์คือตัวผู้ตัวแม่ แต่ว่าฮูแปะๆ นี่คือฮูแมงเม่าเด้อพี่น้อง อย่ามือไปแหย่แท้ๆ แมงเม่า แบล็กสกอร์เปียน เอาไปทอดหมก ทางสารคามเพิ่นหมกกินตั๊ว แมงเม่าตัวดำๆ คือแมงงอด ยกก้ามทะเลอทะเลอ ตอดปวดขนาดนั้นพี่น้อง อย่าไปแหย่แท้ๆ อันนี้คือเครือเขาหลง ลักษณะของเพิ่นใบข้างลุ่มจะใบสีมนๆ เป็นมันๆ ประหลอดจักหน่อย แต่ด้านหน้าจะเป็นสีเขียว คล้ายๆ ใบยานาง แต่ว่ามันใบใหญ่กว่าใบยานาง ใบเขียว ทางล่างจะใบมนๆ เป็นมัน จะมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย อันนี้ก็ต้นตำแยแมวสมุนไพรคือกัน แก้หอบหืด อันนี้เอามาปลูกไว้ เขาเพาะชำขาย ต้นละ 60 บาท 80 บาท ต้นละ 100 แล้วแต่น้อย ต้นน้อยต้นใหญ่ เป็นเมตตามหานิยม เพิ่นว่าปลูกไว้หน้าบ้าน ร้านค้าร้านขาย สำหรับตัวนี้ป่าในดงไประวังตัวนั้น แต่แค่แก่ๆ จะมี ส่ำต้นไม้ใหญ่จะมีผีเพิ่นว่าเนาะ จะมีแนวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตามต้นไม้ใหญ่ แค่เขาหลงถ้าแก่พอประมาณ แก่เต็มที่ ก็จะมีเทวดาอารักษ์ปกปักรักษาคุ้มครองเพิ่น ว่าเป็นต้นไม้ป่าอาถรรพ์เด้ แค่เขาหลงพี่น้อง อันนี้พามาชมเบิ่ง ผู้ใดบ่เคยเห็น บ่เคยฮู้จัก บ่เคยได้ยิน หรือว่าเคยเห็นแต่ชื่อก็นี่ล่ะคือลักษณะของเครือเขาหลง ตัวนี้มันเครือเขาหลง เครือแกงใส่หน่อไม้ดีนักแล ใบยานาง ใบยานาง ยานางเขียว เถาวัลย์หลงก็ลักษณะเป็นใบเขียวๆ ข้างล่างใบสีมันเป็นสีมนๆ ขาวๆ เด้อพี่น้อง ออกมึนๆ ข้างล่าง เป็นไม้มีเลื่อย ขึ้นตามต้นไม้ เครือใหญ่ส่ำแขน ใหญ่เต็มที่ ใหญ่เต็มที่จะมีอาถรรพ์ ห้ามเดินข้ามเวลาเข้าป่าเข้าดง แต่ส่วนมากคนก็ข้ามโดยบังเอิญนะวะ ข้ามโดยที่บ่ฮู้จัก ถ้ารู้จักคงจะบ่เดินข้าม จะมีข่าวทุกปีทุกปี คนเข้าป่าหลงป่า ก็คาดว่าไปข้ามเครือเขาหลง สันนิษฐานกันว่าเนาะ พวกเข้าป่าล่าสัตว์ หาเห็ดหาหาว ความจริงก็ก้มๆ เงยๆ ก็ธรรมดาละ ก้มเงยก้มเงยเก็บเห็ดเก็บหยังก็งวกขึ้นบ่คือเก่าเด้พี่น้อง หลงทางหลงทิศ อาจจะหลงทิศทางกลับบ้านก็ได้ เอิ้นว่าหลงป่า โดยเฉพาะตาป่าที่บ่เคยเข้า ป่าที่รกๆ ก็เพิ่นคาดว่าข้ามเครือเขาหลง อาจจะเป็นไปได้ก็บ่รู้คือกัน อันนี้เอามาให้เบิ่ง สำหรับต้นเครือเขาหลง หรือว่าเถาวัลย์หลง ไม้ป่าอาถรรพ์เพิ่นว่า ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง ปลูกง่าย ปลูกแล้วเอาเครือไปชำต่อไป ชำไว้ เครือไปฮอดไสแตกหน่อไปฮอดหั้น แตกยอดไปเรื่อยๆ ขุดเอาตามเหง้าเพิ่น ไปชำไว้ซะก่อน จั่งเอาลงปลูก ซุ้มประตูหน้าบ้านเหมาะที่สุด ปลูกหน้าบ้าน ร้านค้าร้านขาย เพิ่นว่าเป็นเมตตามหานิยม เมตตามหาเสน่ห์ อันนี้คือลักษณะของเครือเขาหลงเด้อพี่น้องป้องปาย กำลังแตกยอดใหม่ เครือเก่าเพิ่นก็แห้งตาย แตกยอดใหม่ไปเรื่อยๆ ขยายพันธุ์โดยการขุดยอด เอ้ย ขุดหน่อไปปลูก ขุดเบี้ยเพิ่น จะแตกไปเรื่อยๆ นี่เครือกำลังแตกก็มีนี่ เครือฮอดไสก็แตกยอดไปเรื่อยๆ ก็ขุดเอาตามที่มันแตกไปปลูก ขยายพันธุ์ ปลูกเพื่อประดับเพื่อความสวยงาม เพื่อเป็นการค้าการขาย ใช้ได้เทิงใบเทิงดอกเทิงเครือ เฉพาะเครือมันเฮ็ดเป็นตะกรุด ของค้าของขายเพิ่นว่า อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะพี่น้อง อันนี้คือใบยะนาง ใส่แกงหน่อไม้อร่อยดี อดีดอย ลดกรดยูริกดีนักแล สำหรับใบยะนาง ก็เกิดอยู่กับเครือเขาหลงพี่น้อง นี่มานำเสนอพามาชม ไม้ป่าอาถรรพ์อีกชนิดหนึ่งคือเครือเขาหลง อันนี้รายละเอียดข้อมูลต่างๆ ต้องเสิร์ชเข้าไปเบิ่งในยูทูบ เพิ่นจะมีบอกหลายๆ อย่าง อันนี้เพียงแต่มาพามาเบิ่งลักษณะของต้นหรือว่าเครือเขาหลงพี่น้อง เป็นของหายากพอสมควร สำหรับผู้เชื่อถือนับถือก็ดี ของจะดีบ่ดีขึ้นกับความนับถือเชื่อถือเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ได้เนาะ เว้าสู่ เอามาเบิ่งให้สู่ฟัง เล่าสู่ฟัง อันนี้ก็แต่ก่อนก็เคยเห็นแต่ในตำรา ผู้เฒ่าเล่าสู่ฟัง เครือเขาหลง อันนี้ก็พามาเบิ่งของจริงของแท้ เถาวัลย์หลง หรือว่าเครือเขาหลงเนาะพี่น้องป้องปาย เป็นของการค้าการขาย เป็นเมตตามหานิยม เมตตามหาเสน่ห์ นิยมปลูกไว้ตามร้านค้า หน้าบ้านซุ้มประตู สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมมารีวิว พามาเบิ่งเครือเขาหลง หรือว่าเถาวัลย์หลง ก็คงจะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่อีก EP หน้า จะพามาเบิ่งอันไหนก็โปรดติดตามตอนต่อไปซั้นละว่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไป ก็อย่าลืมคอมเมนต์นำเสนอ แนะนำอิหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้อง ก็ขอบคุณที่เขาแวะเข้ามาติดตามรับชมช่อง Sawai ฟรีสไตล์ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกคน สวัสดีครับ